Hola Universo, hola El Salvador, soy Antonia Porsild con mucho orgullo representando Thailand. Antonia Porsild. ขอบคุณมากทุกคนมากๆเลยนะคะ จริงๆ ตอนแม่ปุ้ยได้พูดว่าทุกครั้งแอนได้พูดถึงแฟนคลับทุกคนแอนก็จะน้ำตา ซึมออกมาตลอดเลยเหมือนตอนนี้ แต่อยากขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะสื่อมวลชนทุกคนที่ที่มาวันนี้แล้วก็ of course แฟนคลับที่ดีมากๆที่แอนรักสุดๆขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาวันนี้ที่มารับแอนกลับมาบ้านแอนพร้อมที่จะกลับมาบ้านตั้งนานมาก ตื่นเต้นมาก ๆ เลยที่ได้มาเจอทุกคนแล้วก็มา celebrate moment นี้กับทุกคนนะคะ เป็น เป็น moment ที่แอนทำให้ดีที่สุด ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองหรือเพื่อประเทศของเรา แต่เพื่อที่จะเป็นตัวอย่างให้ทุกคนเห็นว่าถ้าเรามีความฝัน ถ้าเราพร้อมที่จะสู้มัน step แรกคือว่าเราต้องมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ความสามารถของตัวเอง เราไม่ต้องเปลี่ยนโลกใบนี้ภายในหนึ่งวัน แต่ถ้าเราร่วมมือเราก็มั่นใจในตัวเอง and dare to dream, we have the infinite possibilities to achieve anything that we want. And แอนเชื่อว่าจากจุดนี้ต้นไป ทุกคนจะร่วมมือแล้วก็จับมือแอนไปเสมอ no matter where the journey will take us. ขอให้ทุกคนไปกับแอนนะคะ I am standing here as one of you. I'm not more than you. แอนไม่ได้มากกว่าใคร ไม่ได้เหนือกว่าใคร แอนเท่ากับทุกคน เท่ากับทุกคนที่อยู่ตรงนี้มายืนอยู่ในใจของแอน แล้ววันนี้เป็นแค่วันแรก ของอีกหลายๆวันที่เราจะเดินทางไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ว่าแล้วต้องมาแน่ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวแอนทำแต่ทุกคนต้องทำกับแอนนะ หนึ่งสองสาม Hola Universo, hola El Salvador, soy Antonia Porsild, con mucho orgullo representando Thailand. ยังไม่เสร็จนะคะเหลืออีกสองคนที่แอนอยากขอบคุณมากๆเลย ถ้าไม่มีสองคนนี้ แอนจะไม่มี ความมั่นใจในตัวเองที่จะมายืนตรงนี้ แล้วก็ทำให้ดีที่สุดทุกวัน มีหลายวันที่ แอนไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วแอนบอกตัวเองว่าไม่ ไม่รู้ว่าจะไปต่อได้ไหม ไม่รู้ว่าสู้ได้ไหม แต่ว่ามี มัมมี่แล้วก็มีแม่ปุ้ย ที่สู้กับแอนมาตลอด แล้วก็ผลักดันให้แอน แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้แอนทุกวัน บอกว่า ทำไปเลย ไม่ต้องไปสนใจใครพูดอะไร ทำไปเลยลูก ทำให้ดีที่สุด ทำอะไรก็ทำไปเลย <laughs> แต่ว่ามันเป็นคำแบบนี้ค่ะ ที่ทำให้แอนเห็นว่า เราไม่ต้องไปสนใจอะไร negative ที่คนอื่นพูดกับเรา
แอนเก่งมาก แอนอีกทีแอนแอน